ก็กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมธงชัยเช่นเคยครับ วันนี้นะครับวันที่ 14 กันยายนนะครับ เวลา 6 โมงตรงเป๊ะนะครับ ก็นะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟังนะครับ ก็นะครับ เจ็บหนักครับวันนี้ นำเล่นเสียไป 40,000 ครับ โคตรทรมานจิตใจเลยครับผม 40,000 นะครับ ขาดทุนไป 40,000 เลยนะครับ วันนี้นะครับก็เลย จะ มาเล่นเอาเงิน 40,000 คืนและกำไรสัก 2,000 แล้วกัน เป็น 42,000 ครับ โอ้โห หนักหนักครับ บอกเลยว่าหนักมากนะครับ อ่ะไปครับผม ct855 นะครับ วันนี้ไม่ขอ สอนไม่ขออะไรทั้งสิ้นนะครับ ขอเอาเงินคืนก่อนนะ โอเค มาถึงนะครับเห็นห้อง CT01 จัดเลยครับ เป็นห้อง speed นะครับ
You are on seat number
แดกหน้าเล่นมากอ่ะขอแดกไปเลย10,000ไม้แรก
No more bets, please.
ทันไหมโอเคทันครับผม มา เอาดีๆมึงเอาดีๆ เอาดีๆนะไอ้หมวย อย่า ปอกไปปอกไป เชโดกง เยี่ยมมากไม้แรกบวกมาครับผม โอเค มันต้องอย่างนี้ สุดยอดสุดยอด โอ้โหสองตัดอ่ะขอให้เป็นสองตัดแล้วกัน ไปต่อไปต่ออย่าท้ออย่าท้อลูก เฮ้อไม่ได้แดกกูหรอกมันวะโอ้โห ไอเนี่ยก็ลงแดง10,000ผมก็ลงแดงไอลงน้ำเงินนะมา สวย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 ๆลูก789เชดโดป๊อกเก้าครับผมสองไม้ติดมาแล้ว มาดิครับ อีกแค่ เท่าไหร่อีกแค่22,000หรือเปล่า22,000นะครับ ไอเอกน้ำเงินนี่ครับผมเล่นสองตัดนะครับ ตามเขาไพ่นะครับ ไม่แนะนำนะครับให้เล่นแบบนี้นะครับ ผมทุนเยอะนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ขอวันนี้ขอเอาเงินคืนก่อนนะครับ เจ็บหนักครับวันนี้40,000นะครับ คิดดู ขออีกขออีกขออีก มา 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 โอ้โหกง ไม่เอานะ789เฮ้ย เชโด อันตรายเว้ย อันตรายครับอันตรายจริงๆนะครับ เอาขอเบาๆไปที่ น้ำเงิน 5,500 แล้วกันเบาๆนะครับ มาลุ้นกัน โอ้โห
No more bets, please.
มา ไม้เมื่อกี้ไม่น่าพลาดเลยเนาะ อุตส่าห์มา2ไม้ที่สวยแล้วป๊อกไป เฮโดทำไมไม่มาเมื่อกี้วะ โอเคไม่เป็นไรเราได้อยู่ได้อยู่ โอเค อีกแค่ 30,000 ไหวเปล่าไหวสิ อ่ะขอเล่น2ตัด1ไปน้ำเงินครับ ผมขอเล่น2ตัด1แล้วกัน โอ้ถ้าน้ำเงินสวยมาก3เกลือสวยทุกอย่างเลย ทุกอย่าง perfect มา ป๊อกอีกที เชดโดป๊อกเก้าสวยงามครับผมโอ้โหมันคู่เก้าไม่เป็นไร ไม่ได้แดกกูหรอก อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว น่ากลัว ขอไปที่แดงเบาๆแล้วกัน 5,000
Bet successful.
ขอไปที่แดงเบาๆนะครับ มาแล้วรถทัวร์รถทัวร์มาแล้ว
No more bets,
รถทัวร์มาแล้ว รถทัวร์มาแล้ว โอ้โหโอ้โห เชดโดกอง เชดมีไหมน่ะ โอ้โหแม่งเอ้ย ดึงมาทำไมเก้า น่ากลัวชิบหายเลย นี่น้ำเงินจะไปต่อหรือเปล่า น้ำเงินจะไปต่อไหม ขอไปที่น้ำเงินแล้วกัน ขอไปที่น้ำเงินอีกนิดเดียวลูก อึบอึบ มึงไหลไปเลยนะ มึงไหลเลยนะ บอกไป โอ้โห โดนจนได้เอาแล้วเว้ย ตั้งหลักอีกแล้วกู น่ากลัวจริงๆเขาไพ่ช่วงนี้ มีขึ้น3คู่3คู่โอเคไปแดงครับผม วันนี้ไม่สอนนะครับไม่สอนอะไรทั้งสิ้นนะครับมาเอาเงินคืนนะครับ ตั้งเป้าเรียกห้องเรียบร้อยเหลือแค่ ทำไม่ถึงเป้าแล้วตอนนี้ถึงเป้าก็จะถอนเลยครับ ออกจาก6 7 8 9โอ้มาไหม มาไหม โอ้โหเสมอโอเครอดนะครับ น่ากลัวจริงๆไปแดงเหมือนเดิมแล้วกัน มันคงจะไม่ทำร้ายผมหรอกนะครับ โอ้โหเล่นตั้งนานลืมปิด เช็ดโอ้ย ลืมปิดเสียง รำคาญ ขอหน่อยลูกขอหน่อย บอดไป789ได้เล่นได้เล่นได้เล่นสวยงามครับผม ขอแดงอีกทีแล้วกัน ขอแดงอีกทีแล้วกัน อู้หรือปรับเงินว่ะ ไม่เป็นไรไม้ละหมื่นก็ได้ ถ้ามีเยอะจะลงเยอะน่ากลัว มาลูกขออีกไม้ขออีกไม้ แดงอีกไม้แล้วกัน แดงมาแดงมา โอ้โห สัตว์เอ้ยปองแปดด้วย เอาละไง งานมาแล้ว งามไส้นะครับ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยตอนนี้ น้ำเงินแล้วกัน เปิดมา บอกอีกทีดิ บอกอีกที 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 สวย แฉมจันเมืองพิจิตรครับผม ไม้นี้ ผมว่าจะเป็น3ตัด2นะโอเคไปเทียบเงินต่อครับผม ขึ้นอะไรแยก โย โย่ นำเงินมาดิ นำเงินมา บอกอีกที สวยงามป9 3ไม้ติดครับผมสุดยอดมาก โอเค อีกแค่หมื่นนิดๆครับผม <coughs> อีกแค่หมื่นนิดๆนะครับ ขอดูก่อนขอดูก่อน ขอดูก่อน น้ำเงินอีกทีแล้วกันครับผม มันจะไม่สวยเสมอไปนะครับ น้ำเงินอีกทีครับ เปิดมา ขออีกทีขออีกที มา โอ้โหป๊อกแปดสวยงามครับผม มาแล้วครับมาแล้ว โอเคอีกแค่ 3,000 บาทนะครับ อีกแค่ 3,000 บาทผมจะหยุดการเล่นทันทีนะครับ ขอไปที่น้ำเงิน 3,000 บาทก็พอครับผมถึงเป้านะครับ ขอจบมา ขอจบที่ไม้นี้แล้วกันมา ขอจบที่ไม้นี้มา สวยสวย สวยๆมาป๊อก เจ็ดได้อยู่ได้อยู่ โอเคกงกงกง โอ้โหก้าวหลัง ใจทำด้วยอะไร นะครับใจมันทำด้วยอะไร ขอทบไปที่แดงแล้วกันเมื่อกี้ 3,000 ทบไป 6,000 แล้วกันครับ เอา 6,500 มีเศษ500พอดี โอเคได้ไหมนี้ก็ควรหยุดครับผมจะหยุดแต่ไม้เมื่อกี้แล้วถ้าได้อะ มาแล้วรถทัวร์ รถทัวร์ครับผมแดงมาเพียบเลยครับ แดงมาเพียบเลย โอ้โหถ้าแบบนี้ก็จบเฮดี
มีอีกไหมไอ้งามไส้
รถทัวร์ลงข้างทางครับผมจะบอก สุดยอดจริงๆทำได้ไงวะ มาน้ำเงินเลย เขาไพ่ น่ากลัว น้ำเงินดีกว่า ขอเหอะขอเหอะ อีกนิดเดียวเอง สวยๆมา สวยๆ สวยๆมา ป๊อก โอเคป๊อกก็โอ้โหน้ำเงินได้ใจจริงๆ ได้ใจมาก มานะ มาแบบนี้ อยากเล่นมากเลย เอาขอกำไรสัก 5,000 แล้วกันวันนี้ ค่าเหนื่อยหน่อย โอเคไปน้ำเงิน ได้ตานี้ กูจะเลิก จริงๆเลิกวันนี้ครับพรุ่งนี้เริ่มใหม่ โห10 กว่านาทีแล้ว ตามทุน 40,000 โคตร โอ้โหป๊อกเก้า โหดครับโอเคครับผมถอนดีกว่า พอดีกว่าครับ เห็นไหมครับตามทุนนะครับ ตามทุน 40,000 ยากมากนะครับกว่าจะได้นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปลาไปก่อนสวัสดีครับ